น,า,นามเศร้าแพ็ก้อม้วยปัจยพรผอมด้วยปัจจัยมาถวายมาถวายเพื่ออุทิศให้เพื่ออุทิศให้ดวงวินญานดวงบินญ,ญานของหมาของหมาดวงรลับไปแล้วที่ดวงงลับไปแล้วจะมาหอมหับจับเอาขอให้มาหอมหับจับเอา้อาได้หับแล้วถ้าได้หับแล้วไ,ไปเกิดดีถึงสุขให้ได้ไปเกิดดีถึงสุขถกทุกถ้าตกทุกขอให้พ้นจากทุก ขอให้พ้นจากทุกถาถึงสุขแล้วถาถึงสุขแล้วมีวมข,ขอให้มีความสุขยิงย่งขึ้นไปยิง่งยิ่งขึ้นไปประการหนึ่งอีกประการหนึ่ง กาบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางลาวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางไทยพ่อแม่พี่น้องทั้งต่างประเทศน้าพี่น้องเอาพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ่อกันอีกแล้วพี่น้องกับทุ่งเฮิร์มชาแนลคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องคอยคำลงแรงบ่ายสามกลัวๆแหละพี่น้องเอ้ยมื่นี้กะลุงซื้อน้ำซื้อไนมาถวายวัดบ้านถาดอิงห้างพี่น้องเนาะเศร้าแพ็คหรือยี่สิบแพ็คเนาะพี่น้องเพราะว่าลุงเนาะพี่น้อง ได้มาถวายนำถวายในก็นให้พระองค์องค์เจ้าเพิ่นได้กินข้าวกินน้ำาะพี่น้องแต่ก็ได้สันนำสันในพี่น้องเนาะให้เพิ่อนอ่าเย็นอกเย็นใจเฮาก็สิได้สบายอ,อกสบายใจนั่นเนาะสิส่งสำคัญก็คือเจต,ตนามัานอี้ก็คืออ่าอยากมาโดยที่อ่าลุงมาเนาะกลับมาเตสเซโปดพี่น้องเอ้ขับรถกลับละวัดระวัางแน่พี่น้องเอ้ระระแต่ว่า ไปพาดน้องน้อยน้นองหมาเพื่นเล่นตัดหน้าโอ้ยจกเสร็จในไหนน้องน้อยไม่ได้ก็อ่าเอาหนามาถวายแล้วก็สศีธรบุญทรรมทานให้อ่านองหมาเพริบุญกุศลให้ทางน้องหมาเพื่นพี่น้องน้อยที่เข้าได้ดวงได้เกินได้เฮ็ดให้เพื่นเสียชีวิตพี่น้องเยก็ต้องเสียใจนะมลายลายน้องลุงก็บ,บุกหัวเสียเลยครับบริเจตตระหน้าน้องน้อยอ่าที่ว่าอ่า เป็นข้างแรกพี่น้องที่แบบว่าขับรถมาแหละส้นน้งมาพี่น,อน้นองเนาะนี่แหละพี่น้องก็สิมาทำบุญให้กุดที่สวดกุศลให้ทางน้องมาหน่อยพี่น,อน้องเนาะอ่ากรเฮาบอดีให้มันเกิดมันเกิดไปแล้วก็มีแต่อ่ทาทำบุญให้น้องมาเพิ่นไปพบภูมิที่ดีนะพี่น้องลุงกับบริเกตนาเฮากับบอดี้อ,อย่างนั้นเป็นานะพี่น,น,น้องเนาะแต่ว่ามบอนี้เกเจตนามัน คิดตั้งแต่มือน,นั้นแล้วเพียงไงลุงก็เลยอ่าต้องมาเฮ็ดเพราะว่าเพื่อความสบายใจของเฮานี่แหละน้องพี่นอ้องไปโอเคไปพี่นอ้องไปมาไม่ดีกับแม่พูเดียวพี่น้องเอ้เป็นยังนอ้องพี่น้องมาพูเดียวกันเอาให้น้องๆเพิ่อนอ่าขนซอยพี่นอ้องเนาะไปไปขนซอยน้ำกันงห่อนแดดห่อนหน้าให้มนดีกับโอย้ยพี่นอ้องเอ้เงาออกเต็มตัวอยู่โอเคน้อพีนอ่น้องไปหน่อยเอ้าวน้องเพีงองเนาะ มากับมาผู้เดียวคนอ่าจมน้าจมได้ไปซอยกับบ่มีพี่น้องเอ้ยอามาทางพี่นี่แล้วพี่น้องเนาะพูดได้หิวเข่าหิวน้ามาทางบัดประทัดหญิงห้างพี่น้องมาอ่าปิ้งกล้วยกล้วยปิ้งพี่น้องเนาะอะไรกันทางนี้เข่ากำโดยสบายดีได้ไหมเด้อสบายดีเ้ารุ่นรีทันฮะเอาไว้อย่างไรจะช่วยขายอยู่บ่มือนี้ครับโดยอย่างไรไม่ได้ขายได้ไหมเอย น้าพ่อเนาะบ้ได้ขายได้เจ้าเอ้ยอ่าม่ขายจังไหนนี่แม่ขายจังไหนพอเลยสิบพันเนาะเอาเฮาคือรออยู่แม wow ่คือเห็นเขาเป็นตลกโบ้ตลกนะแม่เฮาบอกเป็นคนตลกนะโอ้ยโอ้ยแม่เพิ่นอยากอายเนาะว่านนี้ใครก็หละฮะชื่อนกปอยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โดยเออโรงร้านบะระนี่ตัว่หนุกไขปล่อยนกยบ่ิสันว่าพี่น้องเอ้ย,อย,อย,อย,ยเนาะเรียนพวกปล,อลาอาหารสัตว์อ่าหลายอย่างโดยมาบรรทัดปล่อยนกปล่อยปลาเนาะปล่อยหลายสิ่งหลายอย่างนะฮาสิกินหยังเฮาถามสิเจ้าแน่เพราะปล่อยไปเบิดแล้วบ่มีแนวกินได้บัดนี้ฮะโอ้ยบางมื้อเนี่ยชิบว่บาเพิ่นจูงควายมาอ่าอ่าให้ปล่อยเฮาสิบ่ปล่อยซะปล่าที่นี้เนาะเอาบุญล่ะสบายดีพี่น้องนี่ล่ะสยแหดีโดย แต่ละคนเลี่ยนอยู่พอใดนี่นะถามเนี่ยเขาอยากทามเนี่ยสองมีสองโอ้ยมอหนึ่งอันนี้มอสี่นี้บ่อันนี้เนี่อันนี้พอหนึ่งก็หนึ่งนี่โอ้ยโดยโดยโดยเอ้าว่างกันอยู่บ่ว่างกันอยู่บ่เดี๋ยวนี่นะว่างว่างบ่โอ้ถ้าว่างนี่ย่าววสิขออนุญาตให้เจ้าหาอาข้นนำไปอ่าอันนี้บ่ยากบ่ต้องจ้างบ่ต้องจ้างบ่ต้องตกลงกันก่อนให้จ้างอยู่บ่ให้จ้างบ่หรือว่าขนเขาซอยซื้อ ฮะให้จ้างให้จ้างก็ได้มอยจ้างก็ได้ให้จ้างก็ได้เดี๋ยวแต่ว่ามีน้ำจิตน้ำใจให้เนาะโอ้อ๋อมีจะคนมีจะคนสีซอยแน่นี่นะฮะโอ้เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจเพิ่นสีซอยลุงพี่น้องเอ้อันนี้เพิ่อมาโดยอ่าโดยโดยโดยพี่น้องเอ้เจ้าโดยโดยเป็นเรื่เล็กบ้างหลคือเบ็ดชุบเบ็ดช่างที่บัานที่นี่นะ เออโดยไปบังคำไปเอ่อเบาสิหาในหาในหาอันเอาน้าเขาถวายหญ้าก่อนพี่น้องเลยอ่าดยอ่านี่แหละนี่แหละมาซอยกันทุกหลามาซอยกันไปถวายไปไปไปเลี้ยงไว้งามๆเลยบังคำเนี่ยเอางามๆเอางามๆเอางามๆคือที่เจ้านี่เลยลูกโดยโอ้ยบักบังหล่าหน่อยคือเอาหลายเท่ลูก ป่นปะเก่งแท้ๆพี่น้องเอ้เอาในหน่อยก็ได้ลูกหลาเอานี่หน่อยก็ได้เอาเอาเอามีแต่คนเก่งๆแบบนี้เอ้าเอาโดยเอ้าเอาได้ยี่บ่ได้ยี่บหมดละมาเบาเอาไปตอนนี้มาเอาไปเอาพี่น้องเอ้เนาะมานี้สือหนามาถวายวัดประทัดอิงห้างพี่น้องเนาะวัดคูบันคูเมืองของแขวงนสวรรค์เขตเท่าพี่น้องเนาะมานี้ลุงกับมาผู้เดียวพี่น้องเนาะเอาให้น้องคนมาซอย À, thả bãi nạm thì nó và các à, si áp à, chặt trái hãy thanh nhã phun nó rồi này mm. là nó phun nó rồi à, à. rồi hả rồi ờ, phần... rồi โดยอลออาวบุอ้ดูมาถวายน้ำเมืนกันน่อเโดยล้วมัสการยเด้อโดยออออ่าโดยแมนมามามาหลายคนอยู่เด่ว่าเพิ่นเข้าไปเหตุวียกอยู่บ้านพ่นสิมเจ้าอ่าคนหน่อยก็เลยมาถวายน้ำอ่าเ้าแพ็กกับ ว่าสิถวายปัจจัยบอ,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 อดีอ้เกิดวันที่เหตุขับรถชนน้องหมามนนชนหมาตายหมาหมาหมาก็เลยว่าสิให้แย่มาอุทิศส่วนกุศลให้เพลนแน,นะนะโดยเอาพักล่าว่าเนี่ยลูกมหมาจับกล้องให้เบาเนี่ยลูกไปก็ได้ไปก็ได้ไดดดโดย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 เอาหนโดยเจ้ารำจักรนึงโดย อาคุณหน่อยสิถวายปัจจัยนะ้ำ <c oughs> จ้างู้ใจ

ตาังโดยณมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตภะคะวะโตอะระหะโตอะระหะโตสัมมาสัมมาสัมพุทธัสสะสัมผุดตัสสะณมตัสสะโมตัสสะภะคะวะโตภะคะวะโตอะระหะโตอะระหะโตสัมมาสัมมาสัมพุทธัสสะสัมผุดตัสสะสุทินังสุทินังวะตะเมธานังะ ตมิตท,าทานังทานังเมทานังเมปาริสุทังปาริสุทังนิพพานังนิพพานังปรลมงสุขังปรลมงสุขังนพานะนิพานะปัจญโยโหตุปัตญโยโหตุหะนาคเตกะเลหะนาหะหะนาคเตกะเลหะนาหะหะนาคตะกะเลในวัตถุทานในวัในวัตถุทานของขน้อยของขน้อยนี่พอกยัง อ่าซื้อเจังหวัดพอออกใจออมาแต่ทางไหนมาแต่วัดคุกใหญ่เจ้าในหน่อบน้ำมาในหน่นอบน้ำมาซึ่งวัตถุทานซึ่งวัตถุทานหมายมีหมายมีมมน้ำเศร้าแพ็กน้ำเศร้าแพ็พร้อมดุจปัจจัยพร้อมด้วยปัจจัมยจมาถวายมาถวายพระอ,อุธธทิศให้ เพื่ออุทิศให้หลวงวินญานดวงบินญานของหมาของหมาหลวงรับไปแล้วที่ดวงหดวงรับไปแล้วขอหมาหอมหับจับเอาขอให้มาหอมหับจับเอา้าได้หับแล้วถ้าได้หับแล้วไปเกิดดีถึงสุขให้ได้ไปเกิดดีถึงสุขถตกทุกถ้าตกทูกขอให้พนจากทุกขอให้พ้นจากทูกถ้าถึงสุขแล้วถ้าถึงสุขแล้วให้มีความสุขขอให้มีความสุขยิงงขึ้นไปยิงยิงขึ้นไประการหนึ่ง

ขอให้ได้ดังความมุ่งมัดปรารถนารังความมุ่งมัดปรารถนาทุกสิ่งทุกประการทุกสิ่งทุกประการนั่นก็ขาดเทินนั่นก็ขาดเธอสาธุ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 อะนุโมทาอะนโมทามีดอยดย่าลงจะนอนเลยตั้งไว้โดยพอครับพ่อมาหนี้ยครับ สิบวัจย์ไม่หน่อยญาติาวะริวะหะปุลาปะลิโพเลติสักหลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปการปทิอิศิตังปัติิตังตุมหังคิดปะเมีวสเมสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทุปนาลโสญาตามณิโสติลโสญาตัสสปิติโยวิวัจันตุสัพพะลูกวินาจันตุมาเตภวันบันตะลายนุสุขิติขายนุกคขาวะอภิวาทานาสีลิสานิจังพุทธาปัจจะนิโนจัตตลุธรรมาวัฏฐันติอายุวัน โนคสุข,ขงังและลังย,ยัดทิศมาเด้อ Atasi me akasi me nyati me taca kaca me peta nang, nang taca bupe kata manusak lang Nae bun nang wasoku wanya wanya pali dewa na matanya e nana ta tang Ewang ti tanti tanyo, anyan caku nati kandi supati tita kalatang Itanya, nyata so upaka pati so nyati moja. Anyang ni tatsi to peta napu kata ulala ca Piku โนปัทินดังตุมเบียบปุ่นยังปะสุตังอานาปคันติ

หาคนนี้หาคนนี้ดีกดเถาดีกดครับมีงคนมาผุขอคนณของน้องต่อคนแผมแล้วมันเดินอายุดีแน่ไปเสนอมาสบายคมจตยไม่หากหายเช็ดหายเวียนหบาหาประหาลค่าประหาเกิดเตาเกิดไหมอยู่ดีมีฮเินเดินทางตลาดปลอดภัยก้เจมตลดขงขายจะไม่มันเดินมันเดิมมันเดินอยู่ดีไม่แห้งสี่พนไปย่างคนชมาน่อยไปเฮ็ดเฮือนให้กับเจ้า สายทางฮิตส์สั่งเฮือนให้เพิ่นช่วยเรือเพิ่นเจ้าโดยเมนเขตมาแต่บ้านดงนาคำเพิ่นเป็นคนยากไร่นะเนี่ยแต่เพิ่นแปลว่าทีมงานกับบ้เตียงทองทีมงานเดียวกันเฮาซื้อบ่าวฮ่มแม่ลุงฮ่มเขาเอิญลุงฮ่มแต่ว่าซื้อจริงเขาคือซื้อบาวใจเนาะเขาก็เลยเอาซื้อจริงที่โดย ลูกหลานพระเอิญลุงเฮิมลุงเฮิมก็ได้เป็นลุงอายุหลายกว่าทั้งทีมงานเบ็ดซุกคนเพิ่นก็เลยเอิญคนหน่อยเอิญลุงเจ้าโดยมาเน้นมาเน้นมาเนี่ยเช่นพญาโรคค่ะมดาใช้อัไนมะาไม้พวกโดยเอานไปโดยแม่บังลาแม่ปรขอบใจหลายๆลูกเดี๋ยวบายสิเขาออกไปหาจะค้นเด้๋นี้เนาะโอ้ เราเห็นเนาะลุงกะมาสุทธิ์ส่วนกุศลหายทางน้องมาโนยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าลุงในเกิดอุบัติเหตุน้องพลเรือนตัดหน้าลุงเราเห็นเนาะลุงก็เลยเบรกบวท่านพี่น้องเอ้เพราะว่ารถเลนมาแต่เซโปนมื่อนันเพราะว่าย่ำคำคำแรงแรงหน่ยเนาะพี่น้องเนาะก็เลยเฮามาเลยเฮาคิดน้ำอำลำลำลำอยู่พี่น้องเลยว่าโอ้ยเนาะ ลุงก็ได้มาทําบุญหาหรือว่า,ามาบวชสิทชวนกุศลไถ่าทางน้องมาพี่น้องเลยแล้วน้องนี่น้องลุงก็ปฏิเจตน่า่ะพี่น้องเลยอันนี้ก็คือวัดประทัดอิ่งห้างน,องน้องนี่เนาะวัดครูบ้านครูเมืองวัดครูแขวงครูประเทศศาสตร์บ้านเมืองของชาวเล่าเฮาพี่น้องก็คืออยู่ บัฏฐานกับย่างเงาอะไรกับมีอีกมองหนึ่งน้องน้อยอยู่คืออยู่ประฐาดโพนที่บอกเลยกับมีสองแห่งหลักๆอ่ะที่ึ้นซื้อขึ้นเสียงแน่คืนสอนเขตเท่าอ่าพี่ลุงกับมีโอกาสไปอ่ามาพี่น้องมาหนีก็เลยอ่าซื้อไม่ซื้อตอบซอยบําบุญแล้วกับลุงก็เลยอ่าอาสามารถทำบุญซะพี่น้องมาหนีเนาะเพราะว่าเขากะอ่า บ้ได้ไปสายพี่น้องเลยแับมันนอนแล้วมันคิดน้ำอยู่ตลอดเวลาเนาะก็เลยเจตนามาเสร็จมาทานเนาะคือเนาะเอาเรื่องเลยเอาเอาเพลงเนาะมันนี่กะ,ะให้ทางน้องๆเพิ่นขนซอยพี่น้องเอ้เมื่อกี้นี่ก็ลุ้งก็าจ้างน้องเพิ่นมาขนซอยเนาะพี่น้องมันนี่กระลุ้งก็โบ่มีอย่างหลายพี่น้องเขาก็อ่า แต่มาทําบุญทํากุศลดีใจหลายพี่น้องเลยบางทีเอาได้รเหตุอะไรสางหรือว่าอุทิศคนกุศลให้ทางน้อ,นองหมาน้องพี่น้องเขาก็บ่ได้อยากล่วงเกินเพิ่นหรือว่านี่อะไรก็ตามแต่น้องพี่น้องมันมันเกิดขึ้นแล้วก็เลยแบบว่ามันมันมันเสียคว่ำจะไหนนะมันมันเสียใจนะพี่น้องตรงที่ว่าเขาเขาแบบ พลาดจือสีเนะพี่น้องโดย,โดย,ยบรรไากะศเราพี่เนาะเอาบริเจตนากะหวังว่งอาอ่ะเพิ่นซีให้อภัยให้อา่ายกโทษอภัยให้ลุงเนาะพี่น้องลุงกับบริเจตนาสิอ่าให้มันเกิดแบบนั้นแล้วพี่น้องโดยเอ้าพี่น้องไงบาดที็นี่มาใจขาเสียหายทาัง้งน้องๆพันก่อนโอ้โยคนละเที่ยวคนละเที่ยวอ่าคนจา่คนเมื่อกี้นี่จำได้ยี่บ่

เสดคนกจะพันเน้เนาะแมูแดงกับแดงน้องให้พันหนึ่งสองพันก็เอาหมดละอ่าเก็บมาดูหน่อยพวกนาเก็บมาดูลูกอย่างเงเยอ่าไปแรกอาเด้่าเด้เดี๋ยวได้ดด้ดหน่อยเอาคนเอาคนองคราบไอ้เจ้าไปแบ่งให้มูได้กุด้อ ไปเลขเอาได้ดูเด้ไม่ใบสิบสองใบแล้วกับใบใบสองพันมีอยู่เชียวบาอ่าเดี๋ยวใจเย็นๆแม่ใจเย็นๆโดยโดยอ้าวพี่น้องไอ้เนาะลุงกลับมาทำบุญทำทานไปทีเรียบร้อยพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องลุงก็ต้องกราบขอบุญขอบคุณขอบคุขอบใจพี่น้องเบิร์สุขุสุคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจเข้ามาเบิ่งมาชมโดยทีบอกข่ามโฆษณาลุงเฮาไปทีมงานนะพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องขอบคุขอบใจพี่น้องหลายๆเด้อ อยู่ดีมีแห้งเจ้าโดยเอา้าเนาะสำหรับคลิปนี้เนี่ยมีแต่ควาอวยพรอวยชัยให้อะพ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความจเจริญหน้าที่การงานอย่าธุรกิจยังอยู่กับขอ,อให้รลำให้รวยอย่าเจ็บจะจนมีแต่ความโชคดีมีใช่ความพี่น้องประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำนะพี่เนาะไปแล้วพี่น้องบายบาย,บายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ